สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พญศักดิ์สิพาพี่น้องเฮา มาเบิ่งการกู้ข้าวแบบโบราณพี่น้อง กู้ด้วยตอกเนาะ เอาตอกมากู้แต่ก่อนเพิ่นก็กู้ด้วยเฟี้ยง อ่าก็โบราณแท้ กู้ด้วยเฟืองเนาะสมัยแต่ อ่าพญศักดิ์เป็น อ่าหนุ่มๆอยู่พุ่นพอพอมันพากู้เฟือง เอาเกี่ยวแล้วแล้วเป็นมัดเป็นมัดเออเป็น เป็นกองไว้ที่เนาะเป็นกองเป็นเป็นนั่นไว้ บัดนี้เราก็ตัดเฟืองลำเฟือง นี่แหละเอาทิ่มขวางไว้ขวางไว้สุมัดสุมัด แต่ก็พัฒนาการขึ้นมาจักหน่อย ก็มามัดด้วยตอก เนาะ มามัดด้วยตอก มัดด้วยตอกก็บ่ถึงกับโบราณปานใดพี่น้อง ให้มัดด้วยเฟืองนั่นยังโบราณแท้ มื้อนี้ก็สิมามัดแล้วพี่น้องบัดนี้เอาตอกมามัด เพราะว่าเฟืองก็ แห้งแล้วเนาะ เกี่ยว มันแห้งแล้วล่ะพี่น้อง แห้งแล้ว พอกู้แล้ว เอาไว้โดนบ่ได้ เอาไว้โดนหลายก็เม็ดข้าวเฮามันก็แห้งเกิน มันกรอบเนาะเวลาไปสีหยังก็หัก มันหักมันก็ข้าวบ่งาม ก็สามแดดพอดีพี่น้องสามแดด เนาะ สามแดด พอดีพอดีเลยพี่น้องก็สามแดดเม็ดข้าวเฮายามไปสีมันก็สิบ่ บ่หักพอดีเม็ดรวยสวยงามปานหยัง เอ้าพอแล้วก็มากู้พี่น้องบัดนี้ เพื่อการบ่เสียเวลามากู้ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ผู้ใดบ่เห็น ก็มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันผู้ใดเห็นแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะ อันผู้เพิ่นบ่เคยเห็นผู้เพิ่นอยู่กรุงเทพกรุงไทยเพิ่นก็บ่เคยเห็นเนาะแบบโบราณแบบบ้านเฮา ชีวิตชนบท แบบบ้านๆอ่ะกู้กันเลยพี่น้องบัดนี้ เพิ่นได้เห็นแล้วกู้เก่งแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ เอามาเบิ่งกันพี่น้องบัดวิธีกู้ โดยตอก กู้แบบโบราณพี่น้องบัดนี้ โบราณกับโบราณปานใดดอก ตุ่มตุ่มตุ่มเข้ามาหากันทีละพี่น้อง ก็มัดยกขึ้นมา แล้วลง ตบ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 หัว ให้หัวเสมอเสมอกันแล้วก็ ดึง เหยียบให้มันดังอวดแล้วก็แน่นๆมัดเลยพี่น้องจิ้วจิ้วจิ้ว เป็นลักษณะนี้ เอาเลย หลังจากเฮามัดเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮาก็มากอง กองไว้เนาะ เพื่อว่าสิบ่ให้มันแห้งคักคันเฮาบ่กอง มันก็สิแห้ง กองไว้กองไว้ เป็นกองเป็นกองไว้นะพี่น้องเนาะบัดนี้ เฮาก็เอารถ อีแตกๆเฮา หรืออีแตนเฮา มาแก่ไปสีนะพี่น้องเนาะ ทำภาษีก็ตีเอา ตีแบบโบราณ เนาะ เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์พญศักดิ์ ชาแนล นี่เด้อครับเด้อ หากองเขาก็พี่น้อง หิวน้ำแล้วไปหากินน้ำกันเด้อกองเขาพร้อมเรียบร้อย สวัสดีครับ